เราเคยได้ยินมาจากพอดแคสต์ว่าคนเราอ่ะจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าเกิดคนอื่นไม่ชอบเรา มันอาจจะไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องมาชอบเรา เพราะว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยแค่เราทำให้คนที่เราอยากให้เขาชอบเราชอบเราก็น่าจะพอ และอย่างน้อยอ่ะการมีคนชอบอ่ะก็ยังดีกว่าการมีคนเกลียด คลิปนี้ก็เลยจะมาสรุป หก วิธีที่จะทำให้คนอื่นชอบเรา ที่เราได้จากหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคน เราสามารถผูกมิตรกับคนอื่นได้ภายในเวลา สอง เดือน ด้วยการเอาใจใส่เขาอย่างแท้จริง ซึ่งมันได้ผลกับการที่เราพยายามผูกมิตรกับคนอื่น สอง ปี แต่ด้วยความพยายามให้เขามาเอาใจใส่เรา พอทุกคนอ่ะจะสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เวลาเราดูรูปถ่ายที่เป็นรูปหมู่คนแรกที่เรามองอ่ะคือใคร เรามองตัวเองถูกไหม เพราะว่านี่คือเรื่องปกติทุกคนอ่ะจะสนใจแต่เรื่องของตัวเอง ถ้าเราจะผูกมิตรใครอ่ะต้องเริ่มจากการให้ก่อน อาจจะเป็นการให้เวลา ให้กำลัง ให้ความเห็นอกเห็นใจ หนังสือเขายกตัวอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือ มีนายธนาคารคนหนึ่งอ่ะเขาต้องสืบสวนแล้วก็ทำรายงานฐานะของบริษัทบริษัทหนึ่งใช่ป่ะแบบลับๆเขาเลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากประธานบริษัทที่หนึ่งตอนเขาเข้าไปทีแรกอ่ะประธานก็บ่ายเบี่ยงให้ข้อมูลที่แบบไม่มีประโยชน์ ซึ่งเขาใช้ข้อมูลพวกนี้ไม่ได้เลย พอจบจากการนัดเจอครั้งนั้นอ่ะเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออลูกชายของประธานอ่ะเขากำลังสะสมสแตมป์อยู่ เขาก็เลยไปจัดหาสแตมป์ที่แปะมากับซองจดหมายของต่างประเทศอ่ะที่ส่งมาที่ธนาคาร เพื่อเก็บสะสมไปให้ลูกชายของท่านประธานคนนั้น วันต่อมาเขาไปหาประธานอีกรอบนึงพร้อมกับสแตมป์ในมือ ผลก็คือเป็นอย่างที่คิดเอาไว้ นายธนาคารได้รับข้อมูลแบบครบถ้วน สามารถทำรายงานได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราอยากให้คนอื่นชอบเราจงเอาใจใส่เขาอย่างแท้จริง นี่คือกฎข้อที่หนึ่งการกระทำมีความหมายกว่าคำพูด ส่วนการยิ้มอ่ะมีความหมายว่าฉันชอบคุณ คุณทำให้ฉันมีความสุข ฉันยินดีมากที่ได้พบคุณ เพราะแบบนี้ไงคนส่วนใหญ่ถึงชอบหมา เพราะว่าหมามันแสดงอาการดีใจทุกครั้งที่เจอเจ้าของ กระดิ่งหางส่ายหาง มันพลอยทำให้เจ้าของอ่ะดีใจตามไปด้วย และการยิ้มอ่ะต้องเป็นการยิ้มที่มาจากใจจริงนะ ยิ้มแย่ๆอ่ะคนเขาดูออก มันดูไม่จริงใจ คนเขาไม่ชอบ มันต้องเป็นการยิ้มที่แบบมาจากแบบส่วนลึกของหัวใจอ่ะมันมีเทคนิคนึงอ่ะที่เราอ่านในหนังสือแล้วเรารู้สึกชอบมาก เขาบอกว่าเวลาที่เราต้องไปเจอใครอ่ะก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไปเจอเขาอ่ะให้เราลองหยุดนึกและลึกสิ่งที่เราแบบรู้สึกขอบคุณอ่ะพอเรารู้สึกขอบคุณอ่ะใจเราก็จะมีความสุข แล้วพอเรามีความสุขอ่ะรอยยิ้มมันก็จะออกมาเอง รอยยิ้มนั้นก็จะเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ มีสุภาษิตจีนเขาบอกว่าคนที่มีใบหน้าไม่ยิ้มแย้มอ่ะอย่าได้เปิดร้านค้าขาย ถ้าเกิดจะทำให้คนอื่นชอบเรากฎข้อที่สองก็คือต้องยิ้ม คนทั่วไปอ่ะสนใจชื่อของตัวเองมากกว่าชื่อของคนอื่นทั่วโลกรวมกันซะอีก เพราะฉะนั้นเราต้องจำชื่อคนอื่นให้ได้ เพราะมันจะทำให้คนนั้นอ่ะรู้สึกได้รับการยกย่อง รู้สึกถูกเคารพ มีเด็กคนหนึ่งใช่ป่ะเลี้ยงกระต่ายตัวหนึ่ง แล้วต่อมากระต่ายตัวนั้นมีลูก เด็กรู้ว่าตัวเองอ่ะไม่มีเงินไม่มีอาหารมากพอที่จะเลี้ยงทั้งแม่และลูกกระต่าย เขาก็เลยคิดแผนหนึ่งขึ้นมา เขาบอกเพื่อนๆแถวบ้านว่า ถ้าเกิดใครหาอาหารมาให้แบบลูกๆกระต่ายกินอ่ะ เขาจะให้เกียรติตั้งชื่อลูกกระต่าย ตามชื่อคนที่หาอาหารมาให้ลูกกระต่ายกิน แผนการของเด็กคนนั้นอ่ะได้รับผลตอบรับดีมาก และเขาก็จะไม่มีวันลืมแผนนั้นเลย กฎข้อที่สามก็คือจงจำชื่อของคน เพราะว่าชื่อของใครก็ตามอ่ะสำหรับคนคนนั้นแล้วอ่ะมันเป็นคำที่สำคัญที่สุด เสียงที่หวานที่สุด สำเนียงที่หวานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับเขาแล้ว การฟังคนอื่นอย่างตั้งใจอ่ะมันเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดเท่าที่เราจะมอบให้คนอื่นได้ จงเป็นนักฟังที่ดี และกระตุ้นให้เขาพูดถึงสิ่งที่เขาสนใจ หนังสือเขายกตัวอย่างว่ามีลูกค้าคนหนึ่งอะได้รับจดหมายจากร้านค้าว่าลูกค้าค้างเงินอยู่ สิบห้า เหรียญลูกค้ายอมเดินทางมาถึงสำนักงานขายอะเพื่อบอกว่าตัวเองอะไม่ได้ค้างเงิน แล้วก็โมโหมากบอกว่าตัวเองจะไม่ซื้อร้านนี้อีกแล้ว พนักงานก็รับฟังลูกค้าจนแบบลูกค้าสงบลง ทั้งๆที่ร้านค้าก็รู้นะว่าลูกค้าค้างเงินอยู่จริงๆ แต่พนักงานก็บอกว่าขอบคุณมากที่อุตส่าห์เอาข้อมูลนี้มาบอก ถ้าเกิดว่าแบบเสมียนเขาอะได้ไปทวงเงินลูกค้าคนนี้เสมียนเขาก็คงจะไปทวงลูกค้าคนอื่นๆ อีกหลายคนเหมือนกัน ข้อมูลนี้แบบเป็นประโยชน์กับเขามาก เดี๋ยวเขาจะนำไปปรับปรุง แล้วมันน่าจะเป็นการผิดพลาดของทางร้านค้าเองแหละ เพราะว่าลูกค้ามีอยู่บัญชีเดียว น่าจะมีเวลาแบบได้ตรวจสอบบัญชีมากกว่าเสมียนของเขาที่แบบต้องดูแลบัญชีเป็นพันๆบัญชี เดี๋ยวเขาจะยกเลิกใบแจ้งหนี้ให้ และสุดท้ายพนักงานอ่ะก็ชวนลูกค้าไปทานข้าวเที่ยง ผลปรากฏว่าพอลูกค้ากลับไปบ้านใช่ปะก็ไปตรวจดูบิลตัวเองรอบนึงเขาก็รู้ตัวว่าอ๋อเขาสับสนบิลเองสรุปแล้วเขาอะยังค้างเงินอยู่ สิบห้า เหรียญจริงๆ เขาก็เลยจ่ายเงินให้ร้านแล้วก็ส่งจดหมายขอโทษมา แล้วเขาก็กลายมาเป็นลูกค้าประจำของร้านค้านี้ไปเลย ให้เราจำเอาไว้เสมอว่าคนที่เรากำลังสนทนาอยู่เป็นคนที่สนใจในตัวของเขา ความต้องการของเขา และปัญหาของเขา ยิ่งกว่าสนใจเราและปัญหาของเราเป็นร้อยเท่า ถ้าต้องการให้คนอื่นชอบเราอะกฎข้อที่ สี่ ก็คือ จงเป็นนักฟังที่ดี จงสนับสนุนให้อีกฝ่ายพูดถึงเรื่องของตัวเอง เจ้าของร้านขนมปังร้านหนึ่งอะพยายามจะขายขนมปังให้โรงแรมที่หนึ่งเขาไปหาผู้จัดการโรงแรมทุกสัปดาห์เป็นระยะเวลา สี่ ปี ไปงานสังคมที่ผู้จัดการโรงแรมนี้ไป เพื่อที่จะพยายามขายขนมปังให้โรงแรม แต่ก็ล้มเหลว เขาเลยลองเปลี่ยนกลยุทธ์หาวิธีใหม่ดู เขาก็ค้นหาว่าผู้จัดการโรงแรมเนี้ยเป็นคนชอบแล้วก็หลงใหลเรื่องอะไร จนเขาเจอว่าผู้จัดการโรงแรมเป็นสมาชิกในสมาคมสมาคมหนึ่งอยู่ วันต่อมาคนขายขนมปังไปเจอผู้จัดการโรงแรมอีก แต่รอบนี้ไม่ได้ไปขายขนมปังแล้ว เขาไปคุยเรื่องสมาคม คุยกันยาวเป็นชั่วโมงอ่ะ ก่อนจะกลับบ้าน คนขายขนมปังสมัครเป็นสมาชิกสมาคมนี้ด้วย หลังจากนั้นประมาณ สามสี่ วัน ทางโรงแรมติดต่อมาให้คนขายขนมปังเอาตัวอย่างขนมปังกับราคาไปให้โรงแรมพิจารณาดู ถ้าเราอยากให้คนอื่นชอบเราอ่ะกฎข้อที่ ห้า ก็คือสนทนาในเรื่องที่อีกฝ่ายสนใจ อย่างที่เคยบอกไปอะว่าทุกคนมักจะคิดว่าตัวเองสำคัญ เราคิดว่าเราอะเหนือกว่าชาวฮินดูในประเทศอินเดียปะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดยังไงก็ได้นะ แต่รู้ไหมว่าคนฮินดูเป็นล้านอะเขาก็รู้สึกว่าเขาอะอยู่เหนือกว่าเรา เขาจะไม่ยอมกินอาหารที่เพียงแต่เงาของเราสาดไปโดน เขาถือว่าเงาของเราอะทำให้อาหารของเขาแปดเปื้อน คนที่เราพบปะติดต่อด้วยเกือบจะทุกคนรู้สึกว่าตัวเองอะอยู่เหนือกว่าเรา ไม่ว่าแง่ใดแง่หนึ่งที่ที่จะทำให้เขาปลาบปลื้มก็คือจงยกย่องความสำคัญในทางนั้นๆของเขาด้วยความใจจริง โปรดอย่าลืมว่าทุกๆคนที่เราพบเจอมักจะเก่งกว่าเราในด้านใดด้านหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นจงศึกษาด้านนั้นๆจากเขาซะ ถ้าอยากทำให้คนอื่นชอบเรากฎข้อที่หกก็คือ จงทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกสำคัญ และจงทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ และนี่ก็คือกฎหกข้อในการทำให้คนอื่นชอบเรา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ บาย